พี่แห้งทำไมนอนแลบลิ้นนะลูก หืม ทำไมอะลูก ทำไมหนูนอนแลบลิ้นนะ ไอ้ตุ๊ด เป็นไร จะแลบอีกแล้วแก้วแก้ว แก้วแก้ว จิ้วจิ้ว หลับปะ ตะเหม็นหลับตอนเช้า นอนนะลูกนอนนะ นอนนะนอนดีๆนอนดีๆ เดี๋ยวป๊าจะอาบน้ำนอนต่อน้องหมีเนาะ หลับซะลูกหลับซะ ทำไมหนูนอนน่ารักจังเลยอะลูก แม่ตัวนี้หลับแล้วใช่ไหม เจ๊เจ๊เจ๊ ดูดูดูตามแก้วดูตามแก้ว เจ๊ เอ้า ลูกใหม่ของแห้งรี่อะเนี่ย หลับซะลูกนะ